มื้อนี้ผมพาพี่น้องบ้านเฮามาเบิ่งวิธีการตอนกิ่งส้มป่อยครับ ส้มป่อยถือว่าเป็นพืชสารพัดประโยชน์ คนอีสานนิยมใช้ในพิธีกรรมต่างๆ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังเป็นอาหารได้ดีครับ ใบส้มป่อยมีลักษณะคล้ายๆ ใบผักขาครับ ใบเรียวเล็ก ยอดสีแดงๆ นี่ครับ นี่คนอีสานเอาไปใส่ต้มครับ แซ่บ เพราะว่าชูรสเป็นส้ม ไอ้ห้อยส้มพอดีเนาะครับเนาะ เอา ขั้นตอนแรกเฮาก็เลือกกิ่งครับ เลือกกิ่งที่เหมาะสม บ่น้อยหลาย บ่ใหญ่หลาย แล้วก็บ่แก่บ่อ่อนจนเกินไปครับ เอาพอดีพอดี แล้วก็ได้กิ่งส้มป่อยแล้ว ก็ประมาณนี้ เฮาก็เคลียร์กิ่งออกให้เรียบร้อยครับ เลาะหนามเลาะหยังออก เพราะว่าหนามเขานี่คมแฮง น้ำเลี้ยงเยอะครับ ระวังในการเฮ็ดการเฮ็ดงาน เฮาต้องเคลียร์ออกให้ดีๆ ประมาณนี้พี่น้องครับ หลังจากนั้นเฮาก็ควั่นกิ่ง เฮาก็ใส่คีมควั่นกิ่งเฮานี่แหละครับ ควั่นประมาณนี้เลยครับ วืด แป๊บเดียวเสร็จเรียบร้อย ควั่นกิ่ง ดึงเปลือกออกเรียบร้อย เฮาก็ขูดครับ ขูดเนื้อเยื่อออกเพื่อที่จะบ่ให้เนื้อเยื่อเขาเชื่อมติดกันนะครับ จะซ่อยให้รากออกได้เร็วมากยิ่งขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับประมาณนี้ หลังจากนั้นครับ เฮาก็เตรียมขุยบักพร้าว นี่ครับพี่น้องครับ หุ้มเลยครับ หุ้มเลยนะครับ หุ้มเรียบร้อยก็เคเบิลไท ฮัดก่อนครับ รอบแรกให้มันอยู่ดี แล้วก็ตามด้วยเชือกฟางพี่น้องครับ ประมาณนี้ครับ มัดให้แน่นเลยพี่น้องครับ หลังจากนั้นก็ประมาณ 20 ถึง 30 วัน หลังจากฮากออกเฮาก็ตัดไปอนุบาลในถุงเพาะชำหรือลงดินปลูกได้เลยพี่น้องครับ นี่ก็คือการตอนกิ่งส้มป่อยเฮ็ดง่ายๆ เพราะว่าฮากเขาแทงเร็ว บ่ต่างกันกับชะอมครับ เพราะว่าเป็นพืชตระกูลเดียวกัน ผมว่านั่นพี่น้องครับ นี่ก็คือการขยายพันธุ์ส้มป่อยครับพี่น้อง